คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำเสนอแนวทาง แนะนำให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังจากละออง channel ค่ะ สวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมมาตามต่อนะคะ ความฝันของหลวงพ่อร่มโพธิ์นะคะ ท่านผู้ชม ซึ่งเลขสูตรก็ลงไปแล้วนะคะ วันนี้จะตามความฝันของหลวงพ่อนะคะ ตามแอดมาเลยค่ะ ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะหลวงพ่อ
จ้า
ค่ะค่ะหลวงพ่อ วันนี้มีตัวเด็ดๆมานำเสนออีกแล้วใช่ไหมคะ
จ้าเป็นเรื่องของฝัน
อ๋อ อ๋อ เป็นเลขความฝันนะคะ หลวงพ่อ
จ้า
ค่ะค่ะ
เดี๋ยว
ฝันว่ายังไงเนาะหลวงพ่อ
เออ ฝันว่าได้จับกบ สามตัว
อ๋อ จับกบสามตัว
ใช่
โอ้ ฝันดีเนาะหลวงพ่อเนาะ
อ๋อฝันดีอยู่
ค่ะ
เดี๋ยวตอนนี้เดินเข้าห้องก่อนนี่นั่งอยู่ข้างนอก
อ๋อ ค่ะค่ะ ได้ค่ะหลวงพ่อ
แป๊บเดียว
ค่ะ ฝันว่ายังไงคะหลวงพ่อ
ฝันว่าได้ไปจับกบ ในรู
อ๋อ ค่ะ โอ้ ฝันดีเลยเนาะ
สามตัว
กบสามตัว
สามตัวตัวใหญ่ตัวหนึ่งตัวปานกลางตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งมันตาย
อ๋อ อีกตัวหนึ่งตายเนาะ
ใช่
ค่ะ แล้วจะตีเป็นตัวไหนคะหลวงพ่อ
ก็ ตีว่านะ
ค่ะ
มือเป็นห้านะกบเป็นเก้า
อันนี้เลขฝันเนาะ
เลขฝันแล้วตายคงเป็นศูนย์
ค่ะ เลขฝัน มือเป็นห้านะคะ
ใช่
ห้าอะไรคะหลวงพ่อ ห้า
ห้าเก้าศูนย์
อ๋อ หลวงพ่อตีได้ห้าเก้าศูนย์เนาะ
ใช่
กบก็เก้าเนาะ
เอฟที
อ๋อ มือก็ห้ากบก็เก้ารูก็เป็นศูนย์เนาะ โอ้ยโซยาไปเรื่อยอะไรนะฮะ
ใช่
ค่ะ ตีได้สามตัวนะคะ หลวงพ่อ
ใช่ เอฟ ที จะชอบตัวไหนก็ตีเอาเลย
ค่ะ ก็ให้ เอฟ ซี ช่วยกันตีความฝันเนาะหลวงพ่อเนาะ
อ่า
จับตีนะคะ ก็จับ จับก็เจ็ดบางทีก็เจ็ด กบก็เก้าสามตัวด้วยเลยค่ะหลวงพ่อ
ตีเลยตีเป็นตัวไหน
เจ็ด เจ็ดเก้าสามด้วยนะคะหลวงพ่อ
อ่าก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวแอดเขียนว่าแอดตีอันนี้แอดตี แอดตี แอดตีได้เจ็ดเก้าสาม
อืม
เจ็ดเก้าสาม หลวงพ่อตีได้ห้าเก้าศูนย์เนาะ
ใช่
ค่ะที่จริง
ก็ตัดไปเลขตัดไปเลขสองตัวเลยนะ
ค่ะค่ะตัดสองตัวก็ ห้าเก้าเนาะ
อ่า
ห้าเก้าห้าศูนย์ แล้วก็เก้าศูนย์นะคะ
กลับหัวด้วยฮะ
ห้าหกด้วยบอกหลวงพ่อ
ตัวเขาอาจจะเป็นหกศูนย์ก็ได้มันกับอาจจะเป็นไปได้หลายทางแต่ว่าให้
อ๋อ ค่ะ
เอฟ ซี ตีเอาเองก็แล้วกัน
อ๋อค่ะค่ะ ให้ เอฟ ซี ตีเนาะว่าจะชอบตัวไหนคู่ไหนเนาะหลวงพ่อเนาะ
ชอบตัวไหน
ค่ะ
ใช่ ถ้าถ้าอาจารย์ตีก็จะมากตัวเกินไป
อ๋อใช่ค่ะ <laughs> อุ้ยกบสามตัวเอ๊ะสามศูนย์ไม่ไม่เอาบ่หลวงพ่อ สามตัว
ก็แล้วแต่ เอฟ ซี จะชอบนะ
เดี๋ยวแอดตีสามศูนย์ด้วยดีกว่าเพราะว่ากบสามตัวอยู่ในรู ก็เอาสามศูนย์ลองดูค่ะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะใช่หรือไม่ใช่ก็แล้วแต่บุญวาสนาค่ะหลวงพ่อ
ใช่อันนี้มันก็เป็นบุญเนาะ
ค่ะค่ะ ก็ให้ เอฟ ซี ช่วยกันตีความฝันของหลวงพ่อเนาะถ้าถ้าว่าฝันว่าจับกบได้สามตัวจะตีเป็นตัวไหนได้บ้างนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าหลวงพ่อก็เคยฝันแม่นอยู่นะคะหลวงพ่อเนาะ
ใช่
ใช่แต่ก่อนฝันแม่นมากช่วงนั้นนะ
บางครั้งก็ บางครั้งก็เหมือนกับวางนี่แหละ
ค่ะ
บางครั้งก็หลุดเหมือนกันเอาความฝันก็
อืม
ไม่แน่ไม่นอนแต่ว่ามันก็ฝันมาแบบนี้ก็อยากมาเล่าให้ เอฟ ซี ฟัง
ค่ะ
เพื่อเป็นบุญเป็นกุศลด้วย
ค่ะหลวงพ่อก็
มีโชคมีลาภด้วย
ค่ะก็ถือว่าฝันดีน่าจะเขามาให้ปริศนาค่ะหลวงพ่อเนาะ
อ่า
กบก็เก้าจับก็เจ็ดบางทีก็มือก็ห้ามือก็ห้ากบเก้ารูเป็นศูนย์ ก็ตีได้หลายแบบหลายตัวแหละหลวงพ่อ
นั่นแหละก็ให้ เอฟ ซี เขาตีเอาเองนะ
<laughs> ค่ะค่ะ
เอาตีให้แค่นี้นะเลขแค่สามตัว หางเดียวคู่เดียว
อ๋อ เน้นเน้นตัวเดียวเนาะห้าเก้าศูนย์เนาะหลวงพ่อเนาะ
ใช่
ค่ะอันนี้แอดก็ตีเล่นๆค่ะลองดูค่ะเผื่อมันจะฟลุกค่ะ
นั่นแหละ
<laughs> ค่ะ
เผื่อมีคนมีโชคตีก็อาจจะเข้าก็ได้
ค่ะ
อาจจะมีเข้าตัวหน้าตัวหลังหรือสองตัวหน้าสองตัวหลัง
ค่ะหลวงพ่อ
มันก็ไม่แน่นอนเนาะ
ค่ะ
แต่มันก็เคยเข้าสามตัวหลังนะสามตัวหน้าด้วยนะ
อ๋อค่ะหลวงพ่อ
มันก็เคยเข้าก็ให้ที่จิตจิตจนา
ค่ะ มั่นใจไหมคะหลวงพ่องวดนี้
ก็มั่นใจอยู่
อ๋อ
มากๆเลย
ใช่แอดก็ว่าถ้าฝันแบบนี้จะมีโชคแน่ๆค่ะหลวงพ่อเนาะ
คืนนี้ก็ฝันนะเมื่อคืนฝันได้กิน อาหารด้วยนะทำอาหารกินด้วย
โอ้สงสัยเลขจะเข้าแล้วแหละหลวงพ่อ
ไม่รู้ว่าจะเป็นตัวไหนก็ขอ ให้ทีพิจารณาเอาเนาะ
ค่ะค่ะ ชอบตัวไหนก็รีบหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าหลวงพ่อก็ฝันดีฝันเคยฝันแม่นมากนะคะท่านผู้ชม ก็ไม่แน่งวดนี้อาจจะแตกก็เป็นได้นะคะท่านผู้ชมเนาะหลวงพ่อเนาะ เพราะว่า
ใช่
ความฝันก็เคยแม่นมาแล้วนะคะ
สรุปหวยด้วยนะ
ค่ะวันนี้จะมาสรุปสูตรด้วยใช่ไหมคะหลวงพ่อ
ใช่สรุปหวยด้วย
ค่ะ ก็วันนั้นก็ชุดเล็กชุดใหญ่เนาะหลวงพ่อ เน้นตัวไหนเนาะหลวงพ่อ
ใช่ ชุดนี้จะมาเล่นเน้นที่ชุดใหญ่เน้นสามเจ็ดนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขียนอันนี้สรุปหวยเนาะ เอาตัวเน้นๆเลยเนาะหลวงพ่อเนาะ
ใช่ ใช่เน้นเจ็ดสามกับ
สูตร
สามห้า
อ๋อเน้น เจ็ดสามโอ้ยตัวเดียวกันที่แอดฟันนะหลวงพ่อเจ็ดสามกับสามห้าเนาะ
เอาอีกแล้ว <laughs>
ใช่หลวงพ่อแอดว่าจะจัดเหมือนกันยังไม่ได้จัดเลยค่ะ
อ่าแล้วก็สามก็สามสามห้า ในในชุดใหญ่นะ
ค่ะ ค่ะอันนี้ เน้นอันนี้ชุดใหญ่เน้นเจ็ดสามกับสามห้านะคะ
ใช่
ค่ะหลวงพ่อสองสองเม็ดเนาะหลวงพ่อเนาะ
เลขวิ่ง ใช่เลขวิ่งก็เหมือนเดิมวิ่งห้ารองสามเหมือนเดิม ในชุดใหญ่
วิ่ง ห้า รองสาม
ใครชอบวิ่งชอบออกกำลังกาย
ค่ะ
จัดไปเลยไม่ต้องสงสัย
บนล่างเลยเนาะหลวงพ่อเนาะ
ใช่
ค่ะ
เมื่อก่อนก็เข้าห้าไงทำเต็มเลย
ใช่งวด งวดก่อนเขาวิ่งเหมือนกันเนาะหลวงพ่อเนาะ
ใช่เต็มเต็มเลยแหละ
ค่ะค่ะค่ะหลวงพ่อ
แล้วก็ ชุดเล็กก็
นี่ชุดใหญ่อันนี้ ชุดเล็ก
ชุดเล็กก็วิ่งก็เน้นให้สามเก้านะ
ชุดเล็กเน้น เน้นสามเก้า
กับ ศูนย์สอง
กับศูนย์สอง
แล้วก็วิ่งก็ แปดรองหนึ่งเหมือนเดิม
วิ่งแปดรองหนึ่ง เน้นแปดนะคะหลวงพ่อ
ใช่
ก็ให้ เอฟ ซี ลองพิจารณาดูนะคะนี่จะเป็นเลขสูตรชุดใหญ่ชุดเล็กนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าเคยแตกมาแล้วนะคะ ลองพิจารณาดูนะคะว่าจะชอบตัวไหนคู่ไหนนะคะเพราะว่าวันนี้หลวงพ่อก็มาสรุปให้แล้วเนาะสำหรับเลขสูตรเนาะหลวงพ่อเนาะ
จ้า
ค่ะ เพราะว่าชุดใหญ่ก็มีเจ็ดสาม สามเจ็ด สามห้า ห้าสามนะคะ วิ่ง
ใช่
วิ่งห้ารองสามนะคะสำหรับชุดใหญ่นะคะ แล้วก็ชุดเล็กเน้นสามเก้า เก้าสาม ศูนย์สอง สองศูนย์นะคะ วิ่งบนล่างมีแปดรองหนึ่งนะคะ เน้นแปดนะคะ หลวงพ่อ
ใช่
ค่ะค่ะ นี่ก็มั่นใจใช่ไหมคะ หลวงพ่อ
ก็มั่นใจเหมือนเดิม
มั่นใจเหมือนเดิมทั้งเลขสูตรและก็เลขฝันนะคะ หลวงพ่อ
ใช่
ใช่ งวดนี้มีลุ้นแน่ๆใช่ไหมคะ โอ้
มั่นใจที่สุดนะเลขฝันนะ
โอ้มั่นใจเลขฝันมากที่สุดใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อ ค่ะค่ะหลวงพ่อ เดี๋ยวแอดจะลองตามดูค่ะ สิบยี่สิบ <laughs> ไม่ค่อย
ไม่ต้องลงเยอะนะ
ค่ะ
พอพอได้ค่าขนมนะ
ใช่ พักหลังๆไม่ค่อยมีทุนหลังจากไม่ได้ไม่ไม่ถูกมาสามสี่งวดแล้วค่ะหลวงพ่อ <laughs> ทุนหายค่ะ
เอองวดนี้โดนแน่
ค่ะค่ะหลวงพ่อ ค่ะ ก็ให้หลวงพ่ออวยพรให้ เอฟ ซี หน่อยค่ะหลวงพ่อ
ๆอ่าอวยพรเด้อให้ เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคน
ค่ะ
เอ่องวดนี้ก็ขอให้พิจารณาให้ดีๆอ่าเพราะว่าเงินอยู่ในกระเป๋าของ
เจ้าค่ะ
เอฟ ซี
ค่ะ
ขอให้พิจารณาก่อนลงทุนเพราะว่าอ่าทุกอย่างเป็นแนวทาง
ค่ะ
อ่าแล้วก็ให้สุขภาพแข็งแรงอ่าร่ำรวยร่ำรวยไปด้วยกันวันนี้
ค่ะ สาธุ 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 เจ้าค่ะ หลวงพ่อ แอดก็
แล้วก็ติดตามช่องละอองเยอะๆ
ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าพักหลังๆก็ เอฟ ซี หายหมดค่ะหลวงพ่อ <laughs> ค่ะ วันนี้แอดก็ขอบคุณหลวงพ่อมากๆนะเจ้าค่ะที่แบ่งปันเลขความฝันแล้วก็เลขสูตรให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมรับฟังนะคะ งวดนี้ก็ขอให้เข้าปังๆรวยๆยกช่องนะคะ หลวงพ่อ
จ้า
ค่ะ ขอบคุณหลวงพ่อมากเจ้าค่ะ นมัสการเจ้าค่ะ
เจริญพร
สาธุเจ้าค่ะ